ผมว่าเราเป็น generation สุดท้ายที่จะซื้อ Bitcoin ได้ต่ำกว่า 100,000 ดอลลาร์ เราจะไม่เห็นอีกแล้ว เราเป็น gen สุดท้ายจริงๆ ที่จะไปโม้ให้กับลูกหลานฟังว่า คุณพ่อเคยซื้อ Bitcoin ต่ำกว่า 100,000 ดอลลาร์นะ
ตอนนี้120,000เองนะ
แล้วผมก็กังวลว่า เมืองไทยจะเป็นคนสุดท้าย แบงก์ชาติจะเป็นแบงก์ชาติสุดท้าย ที่ไปซื้อตอนมัน1ล้านดอลลาร์ต่อ1บิตคอยน์ ก็สายเกินไปอีกแล้วตกกระบวน หวังว่าเนี่ยท่านผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่จะเข้าใจ แค่เปิดใจ เข้าใจที่ผมพูดหมด แต่คีย์หลักคือต้องเปิดใจ ก่อนที่ประเทศเราจะวิกฤตกว่านี้ Equilibrium ที่ จะ maintain wealth ที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัยที่สุดคือคนจะหันมาถือทรัพย์สินที่รัฐบาลไม่มี control over มันก็คือแค่ทองคำกับ Bitcoin
มีความเสี่ยงอะไรไหมคะ ถ้าเราจะไปเอาบิตคอยน์มาเก็บเป็นทุนสำรอง ความผันผวนของมันเสถียรภาพเรื่องของราคา มันอาจจะทำหน้าที่เป็นทุนสำรองได้ไม่สมบูรณ์หรือเปล่า วันนี้ที่เราบันทึกเทปกันนะคะ เป็นวันประวัติศาสตร์อีกหนึ่งวันของ Bitcoin ราคาสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะ
ครับ
แล้วก็ผ่าน milestone ที่ 120,000 ราคาที่เป็นราคากระดานไทยใน Bitkub ตอนนี้ก็ all time high ไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่รู้คุยกันอยู่นี่จะ4ล้านหรือยัง <laughs> 4ล้านจะ4ล้านแล้ว เกือบจะ4ล้านแล้วอีกนิดนึง4ล้านแล้วครับ
คือเราเคยคุยกันอยู่แล้วว่าอันนี้คือรอบของ bull run นะคะแต่ว่าคือมัน
ครับ
sideway มานานมากประมาณ 2-3 เดือนจนกระทั่งมีคำถามอยู่บ่อยครั้งว่ามันจบรอบหรือยัง มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันจะจบแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันกลับมาได้อีกครั้งนะคะ คุณท็อปมองว่า มาได้ยังไงรอบนี้อะไรที่เป็นตัวดันให้ new high
ผมว่าไอ้ BBB ครับ Big Beautiful Bill
กฎหมายงบประมาณของคุณทรัมป์
เพราะว่า debt level ของสหรัฐเนี่ยมันไม่ใช่ linear มัน exponential แล้วมันถึงจุดปลายเส้นของ exponential คือมันตรงแล้วอ่ะ มันคือเป็นเส้นตรงอย่างนี้แล้วอ่ะแปลว่ามันมี2ทางไม่ default นะครับจ่ายนี้ไม่ไหว ก็ต้องปริ้นเงินมาใหม่อีกแล้ว แล้วถ้าปริ้นเงินคราวนี้บวกกับเริ่มเสีย เบอร์หนึ่งของโลกตอนนี้สั่นคลอนอยู่ เก้าอี้สั่นคลอนอยู่ตอนนี้เนี่ย ความเชื่อมั่นดอลลาร์หายเนี่ย wealth มันจะเกิดการ transfer ของ wealth ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกนะอีลอน มัสก์ก็บอกแล้วคือ เขาออกมาตั้งพรรคใหม่ America Party เลยเขาบอกว่า
ค่ะ
Democrat Republican คุณคือพรรคเดียวกันคือคุณที่เป็นพรรคที่เพิ่ม debt ให้กับอเมริกาจนมันไม่ sustainable แล้ว ความเชื่อมั่นของประเทศเหมือนบุคคลเลยครับบุคคลที่จะล้มละลายประเทศก็ล้มละลายได้ พอบุคคลที่ล้มละลายจ่ายหนี้ไม่ไหวประเทศก็ล้มละลายจ่ายหนี้ไม่ไหวได้เหมือนกัน แล้ว ผมว่าเศรษฐีหลายคน secretly ซื้อ Bitcoin อยู่ รวมในอีลอนเลยอีลอนมัสแน่นอนหลังจากที่เขา Big Beautiful Bill ผ่านก็คือเขา bet against dollar แหละอีลอนน่าจะซื้อ Bitcoin เยอะมาก กองทุนต่างๆ เห็นกันหมดนะว่าไอ้ paper wealth ที่ฉันถือดอลลาร์ทั้งหมด มันจะต้องปริ้นออกมาอีกแล้วเหรอ ที่ไม่อั้นเนี่ย ไอ้ economic resource ของโลกเนี่ย มัน capture wealth ไม่ได้ มันถูก dilution ผ่าน
อืม
supply ที่ออกมาใหม่เรื่อยๆ คนเริ่มเปลี่ยนเป็น hard money มากขึ้น เปลี่ยน balance sheet ของตัวเองเป็น Bitcoin มี Bitcoin Strategic Reserve เนี่ยมันอาจจะไม่เป็นแบบ nationwide ที่มาจากฝั่งแบงก์ชาติ
ค่ะ
หรือรัฐบาล แต่ตอนนี้มันมาฝั่งของมหาชนหมดแล้ว บริษัทมหาชนกองทุนต่างๆ deploy Bitcoin Strategic Reserve หมดแล้ว BlackRock MicroStrategy ใช่ไหมครับ Meta Planet อีกไม่นานก็เราจะเห็นบริษัทที่มูลค่าเยอะที่สุดในโลก คือบริษัทที่ deploy Bitcoin Strategic Reserve
ค่ะ
ไม่ผ่านการที่เป็น traditional company อย่าง Apple เลยหรือ Microsoft ที่มัน
อืม
มูลค่าเยอะอยู่แล้ว เปลี่ยนเงินดอลลาร์ทั้งหมดเป็น Bitcoin หรือบริษัทที่เป็น newcomer อย่าง MicroStrategy ที่เป็น visionary เนี่ยที่เก็บ Bitcoin เยอะๆ เป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกในอนาคต ตอนนี้ Bitcoin ก็มี market cap ใหญ่ที่ 5 แล้ว กองสินทรัพย์ทั้งหมดแซงหน้าหุ้น Amazon ไปแล้ว แต่ก็ยังเป็น1ส่วน9ของทองคำอยู่ แต่ถ้าลองเข้าใจบริบทของโลกที่โลกมันแตกเป็นเศษส่วน แล้วต่างคนต่างไม่เชื่อใจในตัวกลางหรือรัฐบาล ระหว่างรัฐบาลเองไม่เชื่อใจกัน counter party ประชาชนก็ไม่เชื่อใจในรัฐบาลของตัวเอง ทรัพย์สินที่จะมีมูลค่าเยอะที่สุดคือทรัพย์สินที่ไม่ได้ถูก control ด้วยรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง มันก็คือแค่ทองคำกับ Bitcoin Index ของอเมริกา S&P 500 ที่เคยขึ้นมาโดยตลอด ก็คือความเชื่อมั่นในโลกเก่า post world order ที่อเมริกาเป็นพี่ใหญ่ แต่พอพี่ใหญ่ถูกคานอำนาจจีน อินเดีย Index อื่นมันก็มา แต่ถ้าคนต่างคนต่างไม่เชื่อใจกันแล้ว equilibrium ที่จะ maintain wealth ที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัยที่สุดคือคนจะหันมาถือทรัพย์สินที่รัฐบาลไม่มี control over มันก็คือแค่ทองคำทองคำกับ Bitcoin แต่ทองคำมันคือ iPhone 1นะครับ Bitcoin คือ iPhone 15 ทุก property เหมือนกันเป๊ะ แต่ดีกว่า ไม่มี property ไหนเลยที่ทองคำมีและ Bitcoin ไม่มี Bitcoin fungibility divisibility durability ใช่ไหมครับ portability scarcity มีเหมือนกับทองคำแต่เป็นทองคำ on steroid อะที่มันดีกว่าหมดทุกฟังก์ชัน พอคนเข้าใจ fact นี้มากขึ้นเนี่ย คนก็จะหันมาเก็บ GDP part of GDP คือผมคิดว่า denomination เมื่อก่อนเรา peg กับทองคำกับอสังหา
ค่ะ
อีกหน่อยเศรษฐกิจดิจิตอลที่อีกใน 10 ปีข้างหน้ามันจะขึ้นถึง 70%จาก 15.5% ของ GDP ของโลกเนี่ยตอนนี้มันจะขึ้นถึง 70% ของ GDP ของโลกในแค่ 10 ปีข้างหน้า มันต้องหา denomination มี denominator pegged อันใหม่ที่มันไม่ peg กับ physical gold หรือ real estate ละแต่มันจะ peg กับ Bitcoin
อืม
แปลว่าถ้าใครถือ Bitcoin ตอนนี้คือคุณถือ part of global GDP
อืม
นะ ที่คุณ โอนที่ไม่มีใครเอาไปจากคุณได้ด้วย
ค่ะ
ไม่ต้องพึ่งรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งไม่ต้องมี third party risk
อืม
ถ้าใครถือ Bitcoin อยู่คือคุณ own part of the pie ของ
ค่ะ
global GDP ที่ทุกอย่างมันจะ peg กับสิ่งนี้ ในอนาคต ตอนนี้คนเข้าใจตรงนี้มากขึ้น ซื้อกันแหลกลาน แล้วผมก็กังวลว่า เมืองไทยจะเป็นคนสุดท้าย แบงก์ชาติจะเป็นแบงก์ชาติสุดท้าย ที่ไปซื้อตอนมัน1 ล้านดอลลาร์ต่อ1บิตคอย ก็สายเกินไปอีกแล้วตกกระบวน ก็ หวังว่าเนี่ยท่านผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่จะเข้าใจ direction ของโลก landscape ของโลก มันต้องเปิดใจศึกษา assumption ใหม่ๆว่าโลกของเรามันไม่ใช่ run โดย Keynesian economics แบบ Friedman ใช่ไหมครับ post world order แต่มันคือ pre something world ที่การมาของ fourth industrial revolution blockchain AI 3D printing AR VR มา
อืม
technology a world of abundance มันมาแล้ว economic consumption economic assumption มันใช้อันเดิมไม่ได้นะครับ ต้องเปิดใจแล้วก็มาศึกษาก่อนที่จะสายเกินไป ภูฏานเนี่ยมีบิตคอยมากกว่าเราต้องเยอะ อีกหน่อยภูฏานจะมั่งคั่งกว่าไทยพูดเลย ผมพูดเลยว่า GDP ไทยจะใหญ่กว่าภูฏานกี่เท่าตอนนี้เนี่ย แต่ถ้าเรามีเงินที่เก็บใน saving ที่เยอะกว่า กับอีกคนหนึ่งที่มีเงินที่เก็บใน saving น้อยกว่า แต่เขาไปลงทุนเป็น ในระยะยาวคนที่ลงทุนเป็น มันเยอะกว่า saving เรา มันเยอะเยอะกว่า GDP คือรายได้ประจำ คนที่รายได้ประจำน้อย แต่ลงทุนถูกทาง พอร์ตเขาจะใหญ่กว่าคนที่
อืม
มี GDP เยอะกว่า แต่ลงทุนไม่เป็น เนี่ยอีกหน่อยภูฏานก็จะใหญ่กว่าแบบ มั่งคั่งกว่าเราโดยรวม ผ่านพอร์ตของ
อืม
Bitcoin ของเขา
เพราะว่าเขาถือสินทรัพย์ที่จะมีมูลค่าที่สูงขึ้นสูงขึ้น
แล้วมันเป็นสิน
ในอนาคต
ใช่แล้วมันเป็นสินทรัพย์เดียวที่จำกัด ในโลกที่ AI มันผลิตได้ทุกอย่างอะ 3D printing มันผลิตได้ทุกอย่าง มีอะไรบ้างที่จำกัด ในอีก 5 ปีข้างหน้า productivity หุ่นยนต์มาทำงาน robotics มาแล้วนะครับจีนผู้นำอีลอน มัสผลิตได้เป็นพันพันล้านตัวในอีก 5 ปีข้างหน้ารถอีก 5 ปี 50%รถขับเคลื่อนได้เองด้วย AI เนี่ย มันคือการผลิต GDP คือ productivity per person คูณจำนวนคนในประเทศนั้น แต่ถ้า robotics มาเนี่ยมันคือ number of robots คูณด้วย productivity per robots สินค้าการบริการวิ่งสู่ศูนย์มันคือ a world of abundance wealth ที่มันจะเป็น store value เนี่ยมันก็ต้องวิ่งไปสิ่งที่ ไม่ physically scarce ซึ่งมันยากเพราะอีกหน่อยมันผลิตได้หมดแล้ว physically scarce มันสร้างได้หมดใช่ไหมครับที่มันเป็น physically scarce แต่ถ้า mathematically scarce เนี่ย
อืม
มันน้อยมาก
ทองคำไงอ่ะทองคำอาจจะมีความขาดแคลนแบงก์ชาติยังเก็บทองคำอยู่
ครับ ทองคำก็ได้ก็ยังดีครับ แต่ในวันที่ AI มัน มี AI architecture model ใหม่ เขาสามารถที่จะสร้าง synthesize gold synthesize material ตอนนี้ก็
ทองสังเคราะห์
ใช่ครับ เหมือนเพชรที่ปลูกได้ lab grown diamond ดูราคาเพชรจริงเลยครับหลังจากเพชรที่ปลูกได้ ตอนนี้เพชรจริงที่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ มันปริ้นได้ครับ แล้ว อะไรที่มันเป็น physical เนี่ยมันคืออยู่ที่ chemical reaction
อืม
combination ของ chemical reaction
ค่ะ
อยู่ที่จำนวนการ experiment จนกว่าจะเจอ AI มี number experimentation ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน ยิ่งทำยิ่งฉลาดยิ่งทำยิ่งฉลาดสุดท้ายมันจะเจอ perfect combination ที่ผลิตทองคำได้ ที่ print สร้างปลูกทองคำได้ แต่ mathematically scarce เนี่ย1บวก1เท่ากับ2แต่ไปที่1บวก1เท่ากับ2เนี่ย AI จะ powerful แค่ไหนก็ replicate Bitcoin network อีกอันหนึ่งไม่ได้ นะครับแต่อันนี้จริงๆ ผมว่าทุกคนที่จบ university แค่เปิดใจเข้าใจที่ผมพูดหมด แต่คีย์หลักคือต้องเปิดใจ ก่อนที่ประเทศเราจะวิกฤตกว่านี้
มีความเสี่ยงอะไรไหมคะถ้าเราจะไปเอาบิตคอยน์มาเก็บเป็นทุนสำรองความผันผวนของมัน ความ เสถียรภาพเรื่องของราคามันอาจจะทำหน้าที่เป็นทุนสำรองได้ไม่สมบูรณ์หรือเปล่า
ไอ้ volatility ของ Bitcoin เนี่ยมัน drop ทุกๆ ปี ยิ่ง user base มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วตอนนี้ institutional adoption มาเนี่ย คือวันที่ Wall Street มาเต็ม stream เมื่อไหร่ไม่ต้องเต็ม stream หรอกครับ แค่ 5%ของพอร์ต Bitcoin ขึ้นไปถึง 1 ล้าน US ดอลลาร์แล้ว Wall Street Money ตอนนี้ยังแบบ 0.2%ของ อะไร liquidity ของโลกอะไรเงี้ยยังน้อยมาก ขนาด 0.2%ยังขึ้นไปถึง 4 ล้านบาทต่อ1 Bitcoin ใช่ไหมครับ ซึ่ง volatility มันเป็น basic finance volatility จะสูงถ้า user base มันน้อย ถ้า user base ยิ่งใหญ่ volatility ยิ่ง drop สิ่งที่เราจะเห็นกลับกันคือตอนนี้ Bitcoin เป็น flight to safety เป็น safe haven เลยละ BlackRock พูดแล้วพูดอีก CEO safe haven safe haven เลยไอ้ที่มัน risky อ่ะ มันคือ US dollar ที่มันจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ใช่ไหมครับมันคือ traditional currency เนี่ยแหละที่มัน volatility มันสูง
อืม
ซึ่ง คือผมไม่ได้พูดว่าเราต้องวางไข่ในตะกร้าเดียวนะ แต่ขอให้เริ่ม
อืม ค่ะ
กระจายความเสี่ยง มีบิตคอยมีทองคำมีหลากหลายอย่าง ไม่ใช่มีแต่เงินบาทกับทองคำแบบ นะครับกับ SDR อย่างเดียวมันคือ post world order มันคือ assumption เก่า นะครับมันเหมือนเราใช้พิมพ์ดีดแต่เราไม่เข้าใจไม่เปิดใจอินเทอร์เน็ตสักทีไม่เปิดใจคอมพิวเตอร์สักที มันก็ต้อง hedge ไว้อะเผื่อโลกเปลี่ยนแล้วถ้าลมเปลี่ยนทิศแม่น้ำเปลี่ยนสายเงินเปลี่ยนกระเป๋าทำยังไงอะประเทศไทยจะแบบไม่ relevant ทั้งหมดเลยเหรอ ทั้งภาคการเงินก็ตามไม่ทันทั้ง traditional sector ก็ไม่ปรับตัวจริงเหรอ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่ ไอ้เนี่ยครับไอ้ Bitcoin Strategic Reserve ของอเมริกาก็จะผ่านแล้ว คือถ้าผ่านเมื่อไหร่คือ de facto เลยครับ standard gold standard โลก อเมริกาซื้อ Bitcoin เมื่อไหร่คือจบ game over ทันที snowball เลย G7 ทำตาม G20 ทำตาม อังกฤษไม่หยุดแค่ 80,000 แน่นอน อเมริกามี 210,000 จีนไม่หยุดที่9 190,000 แน่นอน ทุกคนกำลังจะแย่ง global resource อันนี้ที่มันจะ mimic GDP โลก global GDP นะครับที่มันจะแบ่งอยู่ในแค่ 21 unit 21 ล้าน unit ที่ทุกอย่างจะ peg กับสิ่งหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าขอแค่เปิดใจคือที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยคนที่จบมหาลัยขึ้นไปอ่ะปริญญาตรีทุกคนรู้เข้าใจหมดแต่แค่ต้องเข้ามาศึกษาก่อนที่จะสายเกินไปนะครับ
วันนี้มูลค่า120,000 ดอลลาร์นะคะ
ครับ
อนาคตในมุมมองของคุณท็อปนะคะ ดูจากสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงของโลก แล้วก็บทบาทของ
ครับ
Bitcoin นะในระบบเศรษฐกิจใหม่ของโลกแล้วเนี่ย มูลค่ามันมีโอกาสไปได้ไกลมากแค่ไหน
ก็ถ้าแบบดูแบบ conservative ตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ 5 asset size ที่ 5 ของโลก ทองคำอยู่ที่ 1 ของโลก
ค่ะ
Bitcoin ทองคำห่างกัน roughly 10x 10 เท่า แต่ทองคำคือ iPhone 1อะ Bitcoin คือ iPhone 14อะที่ทุก property ที่ทองคำมี Bitcoin มีหมด portability ดีกว่า fungibility divisibility ดีกว่านะครับ scarcity ดีกว่า เพราะว่า mathematically มัน scarce ในขณะที่ทองคำเนี่ยมันมี synthesized gold ที่อาจจะออกมาได้ในวันที่ AI มัน powerful มากๆ มันก็คือเวอร์ชัน1.0 กับเวอร์ชัน15 ถ้า assumption คือคิดว่า iPhone 1 iPhone 15 อันไหนควรจะมีมูลค่าเยอะกว่า function feature wise 15 ก็ต้องแพงกว่า ดีกว่า demand ของ iPhone 15 ก็ต้องเยอะกว่า iPhone 1 แต่ถ้าสมมติว่า iPhone 1 iPhone 15 มี demand เท่ากัน feature เท่าเอ้ยถึงแม้ว่า feature มากกว่าแต่คนให้ค่าเท่ากันเลย ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่มีทางนะ แต่สมมติว่าให้ค่าเท่ากัน
ค่ะ
Bitcoin ต้องโตอีก 10x ก็ต้อง1ล้านดอลลาร์ minimum ถูกไหมครับ ถ้า market size จะเท่ากับทองคำซึ่งในโลกที่มันแตกเป็นเศษส่วนเนี่ยมัน make sense ที่สินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดต้องเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งเป็นเจ้าของ เพราะเรากำลังจะเข้าสู่ pre something world ที่ไม่มีใครเชื่อใจใน
ค่ะ
รัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง
อืม
มันถึงจะแฟร์ที่สุด ต้องเป็น God made resource อย่างเช่นทองคำพระเจ้าผลิตไม่มีประเทศใดประเทศหนึ่งผลิต หรือ Bitcoin ที่มัน mathematically เนี่ยมัน govern ด้วย logic ของเลขที่ไม่มีใคร govern ด้วย law of physics หรือ law of mathematics ที่ใครจะ powerful แค่ไหนจะมี nuclear power แค่ไหนก็เปลี่ยน1บวก1เท่ากับ2ไม่ได้ อยู่ดีจะเป็น1บวก1เท่ากับ3มันก็เปลี่ยนไม่ได้ มันก็ make sense ว่าในโลกที่มันแตกเป็นเศษส่วนเนี่ยสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากที่สุดคือสินทรัพย์ที่ไม่มีรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งเป็นเจ้าของ
แล้วคุณท็อปมองว่ามันจะช้าเร็วแค่ไหน ระดับราคาที่ถูกมองว่าเฮ้ยมันไปได้ถึงล้าน เพราะว่าพัฒนาการนี้มันดูเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำไป
ครับ ตอนแรกผมคิดในใจน่าจะ 2030 อีก 5 ปี แต่ จริง ๆ มันมี correlation กับว่าทรัมป์ก็เป็นตัวเลขเหมือนกันนะครับ Big Beautiful Bill เนี่ย
ค่ะ
คืออเมริกา debt อเมริการะเบิดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น <laughs> คือมันจะเร็วมากครับ มันจะเร็วมาก
ค่ะ
คือวันที่
อืม
ดอลลาร์ระเบิดเมื่อไหร่ก็ wealth มันต้องไหลอ่ะ
ค่ะ
มันจะไหลไปไหนอ่ะ คิดว่าวันที่ดอลลาร์ระเบิดมันจะไหลไปหยวนไหมล่ะ คนอเมริกาจะปล่อยให้ไหลไปหยวนไหมล่ะ หรือ
อืม
เขาจะไปกล้าถือหยวน100%ไหมล่ะครับ สมมติเศรษฐีอเมริกาทั้งหมดเอาแค่อีลอน มัสก์บวกกับใครไม่กี่คนไปถือหยวนทั้งหมดมันก็ไม่ใช่อยู่แล้วโดนรัฐบาลอเมริกาจัดการแน่นอนใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ต้องไหลไปสินทรัพย์ที่ไม่มีรัฐบาลใดรัฐบาลพอไม่กล้าเลือกฝั่ง
อืม
ก็ต้องไหลไปแค่ทองคำกับบิตคอยน์มีแค่สองอย่าง แต่ทองคำมันจะไปไหลไปได้ยังไง billion ดอลลาร์มันจะไปหอบยังไงครับ billion ดอลลาร์ เหล็กไม่รู้กี่อัน หอบหนีสงครามโลกครั้งที่3ยังไง มันก็มีอันเดียวที่มี liquidity ที่ portability มัน effective ที่สุดก็คือ Bitcoin เพราะว่าไอ้ debt อเมริการะเบิดเมื่อไหร่ก็มันจะเร็วมากเลย มันไม่ค่อยค่อยๆขึ้น มันจะเร็วมากเลย หรือวันที่ Wall Street เริ่มโทรหาทุกคนได้ recommendation เหมือนบริษัทตอนนี้ภาพคือตอนนี้มี ETF แล้ว
ค่ะ
Bitcoin ETF ที่สูงขึ้นแล้วที่สุดในประวัติศาสตร์เลยของ BlackRock เนี่ย แต่ เหมือนบริษัทขายรองเท้าที่ recommend Nike ไม่ได้ ในวันที่เขา recommend Nike ได้เมื่อไหร่ก็คือ จบนะครับ
งั้นแค่รอการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์แค่คลิกเดียว
ใช่ แค่ advisor financial advisor recommend Bitcoin ได้นี่คือจบ ทุกคนซื้อ Nike หมดรองเท้าขาย บริษัทขายรองเท้าตอนนี้ยังแนะนำ Nike ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับแต่ทุกคน สนใจหมด 20% Wall Street มาก็จบนะตอนนี้ไม่ถึง 2%หรืออเมริกาแค่เริ่ม แค่ batch แรกอะ action แรกคือซื้อ Bitcoin เป็นทุนสำรองเมื่อไหร่ snowball เลยครับหลังจากนั้น game over เหลือเวลาสั้นมากเลยครับผมบอกเลย
แล้ว 4 year cycle ที่เราคุยกันทุกๆ 4 ปีมันจะมีจังหวะที่เป็น bull run หลังจากนั้นมันก็จะ drop ลง มันจะมีช่วง winter ราคามันจะลงได้ 50-80%แบบที่ผ่านๆมา
ครับ
มันยังจะเกิดขึ้นไหมคะ
ผมว่าไอ้พวก short term window พวกนี้แหละ reaction จากการที่แบบทุกคน hype ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่จะมานะ เดี๋ยวฉันจะซื้อไม่ทันนู่นนี่
อืม
มันทำให้ price มัน spike เร็วมาก
ค่ะ
พออะไรที่มันขึ้นเร็วมันก็ต้องลงเร็ว แต่ทีนี้ทุก cycle ของมันเนี่ย เวลามันลงมาเนี่ย50-80%เนี่ย มันไม่เคยลงต่ำกว่า new high ผมว่าเราเป็น generation สุดท้ายที่จะซื้อ Bitcoin ได้ต่ำกว่า100,000ดอลลาร์ เราจะไม่เห็นอีกแล้วเราเป็น gen สุดท้ายจริงๆ ที่จะไปโม้ให้กับลูกหลานฟังว่า คุณพ่อเคยซื้อบิตคอยน์ต่ำกว่า100,000ดอลลาร์นะ
ตอนนี้120,000เองนะ
ก็เป็น gen สุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับที่แต่จะไม่เห็นต่ำกว่าแสนดอลลาร์
ค่ะ
อีกต่อไปใช่ไหมครับ เราเป็น gen สุดท้ายจริงๆเด็กที่เกิดใหม่ก็จะไม่มีวันเห็นบิตคอยน์ต่ำกว่า100,000ดอลลาร์แล้วใช่ไหมครับมันก็จะเป็น new high แล้วมันก็จะลงมา 50% 80% แต่มันก็เหมือนทุก cycle อะแต่มันไม่เคยลงมาต่ำกว่า หนึ่งมันจะไม่ลงต่ำกว่าแสนแล้วใช่ไหมครับมันก็เป็น new เป็นการลงมา correction ที่แรงเพราะมันขึ้นแรงแต่เวลาลงมาเนี่ยมันไม่เคยต่ำกว่า
ค่ะ
peak ที่แล้ว แปลว่ามันก็จะ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง1ล้าน US ดอลลาร์นะครับ
แต่มันไม่ได้หมายถึงว่าคริปโตอื่นๆ เหรียญอื่นๆโปรเจกต์อื่นๆราคามันจะไปในทิศทางเดียวกันกับ Bitcoin ใช่ไหมคะ
คือที่ผ่านมามันก็ได้อานิสงส์ครับ จากพี่ใหญ่ แต่ตอนนี้คือ Bitcoin มัน อยู่ในลีกแบบ Premier League ที่แบบ ไม่มีคู่แข่ง Institutional adoption เลือกเหรียญเดียวไม่มีเหรียญอื่น Countries adoption strategic reserve เลือกอยู่เหรียญเดียวไม่มีเหรียญอื่น ที่เหรียญอื่น ถือว่าเรียกเป็น altcoin ทั้งหมดเลยครับแม้แต่ Ethereum เองตอนนี้ก็อยู่ใน altcoin แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ มันก็ต้อง prove ว่ามันมี real utility อะไรของมัน แต่ผมว่าในระยะสั้นคง มีอานิสงส์นะครับเพราะอะไรนะครับ เวลา คลื่นมันขึ้นเนี่ย ทุกคนมันก็ได้ประโยชน์เรือทุกเรือมันก็ลอยได้หมด เวลาคลื่นมันขึ้น แต่เวลาคลื่นลงก็จะเห็นคนที่แก้ผ้าตัวจริงตัวปลอมนะครับ ระยะสั้นก็อาจจะเรือทุกอันมันก็จะขึ้นหมดเวลาคลื่นมันขึ้น altcoin อาจจะขึ้น เป็นระยะสั้น แต่ระยะยาวต้องเป็น protocol ที่มี network effect มี real utility มีการยอมรับเป็น gold standard ของทั้งโลกจริงๆนะครับมันถึงจะ maintain gold status ได้นะครับ
สุดท้ายนะคะอยากให้คุณท็อปสื่อสารกับ นักลงทุนนักเทรดนะคะหรือว่าคนที่ติดตามเราอยู่ทุกๆครั้งที่ bull run ทุกๆครั้งที่ new high มันแน่นอนอยู่แล้วว่ามันอยากจะมีคนที่เข้ามามีส่วนร่วมเสมอนะคะกระแส FOMO มันจะเกิดขึ้นได้นะคะยิ่งรอบนี้มี narrative เรื่องของ One Big Beautiful Bill เรื่องหนี้อเมริกาเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจโลกแตกเป็นส่วนๆนะคะ คนก็อาจจะกระโจนเข้ามานะคะแต่ว่าเราก็เห็นบทเรียนทุกๆครั้งนะคะเข้ามาทุกครั้งราคา New High ก็มีคนตายทุกครั้งเหมือนกันนะคะคุณท็อปแนะนำบรรดาผู้ชมที่ชมอยู่ไงถ้าอยากจะมีส่วนร่วมกับตลาด Bitcoin ก็คริปโต
คือที่ผ่านมาถ้าใครมีเงินที่เย็นที่ลงทุนได้แล้วก็ ปิดไป ไม่ต้องมองได้5ปีไม่มีใครแพ้ คนที่ขาดทุนแพ้คือคนเอาเงินร้อนมาเล่น ต้องใช้ภายใน1ปีต้องใช้ภายใน6เดือนอะไรก็เกิดขึ้นได้ เราขึ้นเร็วก็ลงเร็วนะครับแต่ถ้าการลงทุนจริงๆเนี่ยมันคือมันไม่ต้องมานั่งเปิดแอป Bitkub ทุกวัน มันต้องซื้อแล้วก็ลืมไปเลยได้เลย 5 ปีไม่กระทบต่อไลฟ์สไตล์เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างแรกคือต้อง เอาเงินเย็นจริงๆ มาลงทุนไม่ใช่มาเก็งกำไร คนละความหมายกัน ลงทุนระยะยาวจริงๆ ที่มันเป็น direction ของโลกจริงๆ ในระยะยาว แล้วก็ลงแค่แบบเหรียญอย่าง Bitcoin ที่มันเป็น fundamental จริงๆ ที่มันอยู่ใน different league อะ status ของมัน ที่มัน เป็น institutional adoption strategic reserve ของประเทศต่างๆ จริงๆ อันที่สองคือต้องมีความรู้เรื่อง financial education อย่าไปทำพวกอะไร margin leverage ยืมหนี้ออมสินขายบ้านขายรถมันอันนั้นคือไม่ใช่ลงทุนแล้วครับ ซึ่งเราก็เห็นในตลาดหุ้นที่ผ่านมา ไม่นานมานี้ คือทุกวงการก็จะมีการพนัน
ค่ะ อืม
มันต้องแยกให้ออกระหว่างการลงทุนกับการเก็งกำไรกับพนันนะครับ อย่าเอาเงินร้อนอย่าไปขายบ้านขายรถ กู้หนี้ออมสินยืมสินมาเก็งกำไร ต้องเป็นเงินที่เย็น แล้วก็มีความรู้เรื่อง financial education นะครับ รู้ว่ากระจายความเสี่ยงยังไงทำยังไงให้ไม่ leverage ตัวเองมากเกินไป ไม่ใช่ตึงหมดทุกอย่าง อันที่ 3 คือ basic เรื่อง asset class ที่เราลงมันต้องรู้เรื่องที่ผมพูดเรื่องทำไมต้องมี 21 ล้าน unit public key คืออะไร private key คืออะไร เก็บ Bitcoin ปลอดภัยยังไง Bitkub ต่างจากที่อื่นยังไง two factor authentication มันต้องมี basic ในการใช้ให้เป็น เหมือนหุ้นนะครับ จะลงทุนหุ้นก็ต้องรู้ PE ratio D ratio discounted cash flow ไม่ใช่แบบเพื่อนบอกว่าตัวนี้ดีก็ซื้อตามเพื่อนโดยที่ไม่รู้ว่า PE คืออะไร D คืออะไร อย่างนั้นคือคุณไม่ผ่าน qualification ตั้งแต่แรก ของการเปิดบัญชีซื้อขายหุ้น Bitcoin ก็เหมือนกัน คุณก็ต้องรู้ fundamental ของมันก่อน ใน asset class ที่คุณจะลงทุน เก็บยังไงให้ปลอดภัย ส่งรับยังไงให้ปลอดภัย ซื้อยังไง limit order market order ต่างกันยังไง basic ที่ต้องเรียนรู้ก่อน อย่าเพิ่งกระโดดเข้ามาโดยที่ตัวเองไม่พร้อม นะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณท็อปมากๆนะคะอัปเดตกับเราทั้งโลกใบใหม่ที่จะเปลี่ยนไปโลกการเงินโลกการค้าโลกเทคโนโลยีแล้วก็โลกของ Bitcoin ก็คริปโตเคอเรนซีด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ